同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเหล่าซื้อกุ๊กไก่กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องลำดับขีดนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น เราไปทบทวนการอ่านออกเสียงคำศัพท์ในคลิปที่แล้วกันดีกว่านะคะ
ทบทวนการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ปูปู่ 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 คุณลุง ผัวผัว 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 คุณยาย ป้า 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 แปด ผา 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 ปีน ปี่ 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 ปากกา ป้า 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 คุณพ่อ หนีห่าว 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 สวัสดี
เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ลำดับขีด จงเหวินปี่ชุน ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูวิดีโอการเขียนตัวอักษรจีนนะคะ เราซื้ออยากให้นักเรียนทุกคนลองทายดูนะคะว่าคำศัพท์ภาษาจีนแต่ละตัวมีเส้นลำดับขีดทั้งหมดกี่เส้น ตัวที่หนึ่ง ปัว ปัว นักเรียนคิดว่าคำศัพท์นี้มีเส้นลำดับขีดทั้งหมดกี่เส้นคะ นักเรียนนับได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ งั้นเรามาลองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำว่าโป๋มีทั้งหมดเจ็ดเส้นนะคะ ตัวที่สอง โผ โผ นักเรียนคิดว่าคำศัพท์นี้มีเส้นลำดับขีดทั้งหมดกี่เส้นคะ นักเรียนนับได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ งั้นเรามาลองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำว่าโผ มีทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นนะคะ ตัวที่สาม ปา ปา นักเรียนคิดว่าคำศัพท์นี้มีเส้นลำดับขีดทั้งหมดกี่เส้นคะ นักเรียนนับได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ งั้นเรามาลองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง คำว่าปา มีทั้งหมดสองเส้นนะคะ ตัวที่สี่ ผา ผา นักเรียนคิดว่าคำศัพท์นี้มีเส้นลำดับขีดทั้งหมดกี่เส้นคะ นักเรียนนับได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ งั้นเรามาลองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คำว่าผา มีทั้งหมด แปด เส้นนะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้ ลงในสมุดตัวละหนึ่งบรรทัด พร้อมแปลความหมายให้เรียบร้อยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนทุกคน วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวอักษรจีนกันเยอะเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกเขียนตัวอักษรจีนกันนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านส่งเราซื้อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจี้ยนค่ะ